สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดู ตัวนี้นะครับ เป็น ส้อม ขุดดิน นะครับ ส้อมขุดดินตัวนี้เป็นส้อมที่ใช้ในการขุดดินนะครับ ในการ งัดดิน เรียกว่าส้อมงัดดินนะครับ ตัวนี้ ขนาดกว้างนี่ก็12 นิ้วนะครับ12 นิ้วหรือ 30 เซน อันนี้ก็ห่าง 4 หาร 4 นะครับ มีส้อมอยู่ 4 ตัว ตัวนี้จะ 11 จุด ตัวปลายถึงปลายนี่ก็ประมาณ 11.3 11.5 นิ้ว นะครับ ความยาวอันนี้ 12 นิ้วนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ 12 นิ้วนะครับ ตรงนี้ท่านเอานำไปก็ต้องใช้ด้ามด้วยนะครับ เสียบด้าม ด้ามจะเป็นด้าม ควรจะเป็นด้ามเหล็กนะครับ ด้ามเหล็ก เหล็กแป๊บน้ำอย่างหนานะครับ เสียบลงไปจนสุดแล้วก็ล็อกนะครับ ด้ามแป๊บน้ำหนา เสียบลงไปล็อกนะครับ ตรงนี้เรามาลอง ให้ดู ครับ เวลาใช้งานนะครับ เราก็ เสียบ กดลงไปบนดินนะครับ ใช้เท้าเหยียบนะครับ เหยียบกดลงไป ลงไปเลยนะครับ มันก็จะจมดินลงไปแล้วก็ ควรจะโยกไว้ด้านหน้านะครับ แล้วก็กดลงหลัง แล้วก็ เอาเท้าเหยียบตัวนี้ไว้แล้วงัดนะครับ งัดดินก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น โครงเป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ รอบนี้เป็นสแตนเลสน็อตสแตนเลส ตัวแป๊บด้านนี้ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแป๊บน้ำหนานะครับ แป๊บน้ำหนา อันนี้เป็นเพลา กลมนะครับ เพลากลม เหล็กเหนียวนะครับ เหล็กแข็งเหนียว นะครับ เพลากลม อายุการใช้งานนานนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้แล้วล้างเก็บรักษาก็ใช้ได้เป็น10 ปี นะครับ น่าจะหลายสิบปีนะครับ เพราะว่าเป็นสแตนเลส คอยระหว่างใช้งานเราก็หยอดน้ำเข้าไปในนี้บ้างก็ได้นะครับ น้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันเข้าไป เพื่อการหล่อลื่นก็จะอยู่ได้นานขึ้นนะครับ ตัวนี้ต้องสั่งทำนะครับ เป็นรายชิ้นนะครับ เราไม่ได้ทำวางขายนะครับ เพราะฉะนั้นราคาสนนราคาก็อยู่ประมาณ 800-900 บาท พัน รู้สึกจะ หน้าเว็บจะขายอยู่ 1,200 นะ ราคาสั่งทำหน้าเว็บ ราคาต้นทุนการสั่งทำก็จะอยู่ที่ 980 980 หรือ 990 จำไม่ได้ต้องเข้าไปดูนะครับ ราคาพร้อมจัดส่งก็อยู่ว่าที่ 1,080 บาท หรือไงเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นอยู่กับเงินเหรียญ นะครับ นี้เราทำส่งต่างประเทศด้วย ครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานก็เข้าไปดูนะครับ หรือ จ้างช่างทำนะครับ เอาแบบตัวอย่างตัวนี้ไปให้ช่างดูนะครับ แล้วก็สั่งให้ช่างทำตามนี้เลยก็ได้นะครับ ถ้าทำเป็นเหล็กก็จะถูกกว่าเยอะนะครับทำเป็นเหล็กถ้ามีเครื่องมือเชื่อมออกเองนะครับทำเป็นเหล็กก็จะถูกกว่ากันมากเลยนะครับ อยู่ประมาณ 400-500 300-400 200-300 ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ที่เราทำคือเราทำเป็นสแตนเลสนะครับ การเชื่อมด้วยอาร์กอนก็จะสวยงาม การเก็บรักษาน่าใช้นะครับ เพราะว่าไม่ขึ้นสนิมนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ